เกิดอะไรขึ้น ญาญ่า อุรัสยาโพสต์ข้อความตัดพ้อลงไอจีเบบนี้ เป็นนางเอกสาวซุปตาร์ขวัญใจของใครหลายๆคนสำหรับญาญ่า อุรัสยา สเปอร์บันด์หวานใจของพระเอกชุปตาร์ ณเดชน์ คูกิมิยะสำหรับสาวญาญ่าแล้วเรื่องความสวยความน่ารักก็ถือว่ายืนหนึ่งแบบสุดๆ เพราะด้วยใบหน้าที่สวยหวานแถมเรื่องการแสดงยังตีบทแตกนอกจากเรื่องความสวยแล้วเรื่องหุ่นของญาญ่า ก็ไม่เป็นรองใครเพราะเป็นที่ทราบกันดีว่าเธอคนนี้รักในการออกกำลังกาย และล่าสุดก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับญาญ่า เมื่อเธอได้โพสต์ภาพและคลิปลงอินสตาแกรมถมข้อความตัดพ้อระบุข้อความว่า นู่นนี่นั่นที่พอเป็นของตัวเองในช่วงเวลาที่ยุ่งที่สุดในชีวิตตัด หลังจากนั้นณเดชน์ได้ทำหน้าที่เฟ้นที่ดี เข้าคอมเมนต์ชาร์จพลังอย่างรวดเร็วด้วยคอมเมนต์ที่ว่า คนเก่งของเขา urassayas และเพื่อนๆนักแสดงอีกมากมายทั้งคิมเบอร์ลี่ ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกได้เข้ามาคอมเมนต์ในทำนองสู้ๆด้วยเช่นกัน